ความแตกต่างระหว่าง HSK กับ TOCFL นะคะ HSK เนี่ยก็คือ汉语水平考试นะคะ มาจากประเทศจีนค่ะ TOCFL นะคะคือ Test of Chinese as a Foreign Language นะคะ อันนี้มาจากไต้หวันค่ะ ระดับนะคะ การแบ่งระดับก็ไม่เหมือนกันนะคะ HSK เนี่ยมีทั้งหมด 6 ระดับนะคะ แล้วก็มีที่จะเปลี่ยนเป็น 9 ระดับนะคะ แล้วก็ HSK เนี่ยก็คือสอบเป็นการเขียนอ่านฟังนะคะ ถ้าสมมติจะสอบพูดด้วยเนี่ยก็คือจะเป็น HSKK นะคะ ก็คือ HSK กับ HSKK แยกกันค่ะ ส่วน TOCFL นะคะก็จะมีรวมกันฟัง การอ่าน การพูด การเขียนนะคะ ซึ่งระดับนะคะก็จะไม่เหมือนกันนะคะ TOCFL นะคะมีทั้งหมด 3 band ค่ะ A B C นะคะ A ก็คือ beginner B ก็คือ intermediate C ก็คือ advanced นะคะ แล้วก็ในแต่ละ band นะคะก็จะมี level 1 กับ 2 level band B เนี่ยก็จะมี 3 กับ 4 และ C เนี่ยก็จะเป็น 5 กับ 6 นะคะ ซึ่งถ้าอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างนะคะ ซึ่ง TOCFL เนี่ยพี่ได้ยินมาว่ายากกว่า HSK นะคะ คือเขาบอกว่า HSK เนี่ยก็จะเน้นด้านการจำคำศัพท์ ถ้าสมมติเราจำคำศัพท์ได้ เราก็จะมีชัยไปกว่าครึ่ง แต่ว่า TOCFL เนี่ยตอนที่เขาสอบภาษาจีนนะคะ เขาก็จะมีเขาเรียกว่าความแตกต่างที่คนที่แบบเขาเข้าใจภาษาจีนจริงๆอะค่ะถึงจะรู้อะค่ะ เขาจะไม่ได้เน้นแค่คำศัพท์ เขาจะเน้นถึงสื่อความหมาย ความหมายที่คนที่เขาพูดต้องการจะสื่ออะไรอะค่ะ HSK ใช้ในประเทศจีน TOCFL ใช้ในประเทศไต้หวันนะคะ TOCFL นะคะเราสามารถสอบทั้งแบบในภาษาจีนดั้งเดิมหรือภาษาจีนแบบใหม่ก็ได้ค่ะ แต่ HSK มีแค่แบบเดียวนะคะ ก็คือภาษาจีนแบบใหม่ค่ะ และนี่ก็คือความแตกต่างนะคะ ระหว่าง HSK กับ TOCFL นะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ แล้วก็สามารถกดลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่อีได้นะคะ ดูว่าพี่อีเคยทำวิดีโอที่เราอยากจะดูหรือยัง ถ้ายังไม่เคยนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาถามได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย